อะไรครับลูก
เจ
ทะเลเหรอไหน
หนึ่ง
จับน้องมานะ ใส่หมวกไหม
เย็นเนาะ
เตอร์เตอร์บอกน้องหันมาดิเตอร์ เอานะ หนึ่งเอามองกล้องลินลินมองกล้อง ลินลิน
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเที่ยวหาดบางแสนกัน
ไปเสียใจ
ไปครับ ระวังล้มนะครับ
ไม่หาย ไม่หายละ
มีหอยไหม
ไม่มี
เรามาดูหอยกันมีหอยไหม
ให้หนู ก็หา
เดินทางนี้เดินทางนี้ครับ น้ำก็ลง
เอาไปเจอหา
น้ำลงเยอะมากเลย
พ่อเจอหา
เจอหอยอะครับ
พ่อ เจอแล้ว
คนน้อย คนไม่เยอะตอนนี้น่ามาเที่ยว อ้าวเชสเตอร์ลงมาแล้วเชสเตอร์ช่วยน้องหาหอยไหม
ไม่หา
มีหอยไหม
นี่ไงลีน
มีปูไหม
ไม่มี เจอ
เดินไปเดินไปลึกๆไหมไปดูเรือดูนี่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่
อ้าวเดี๋ยวหาหอยก่อนนะครับ
ใช่ฮาโนริ
ไหนครับ
นี่
ไหนจับมาดูสิ
นี่
มีมีตัวมันไหมจับมาดูสิ
ใจ
<laughs> ไปลูก
เด็ก
ไม่ใส่หมวกเหรอ
น้ำไหล ได้
ลีนไป
นี่
อันนี้เรามาเที่ยวอะไรครับ
นี่
เที่ยวเที่ยวอะไร
ค่ะ
เขาเรียกอะไรท้าอะไร
นี่
ทะเล
นี่ นี่ นี่
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาเดินมานี่มานี่ อ้าวเจอรูเจออะไรไหมครับ
เจอ
เจออะไรไหมครับ ลินเจออะไรไหมครับ
เจอ บัว นี่
ไหนพีเตอร์ไปไหนแล้วครับ
เจอ หนู
พีเตอร์ครับ นู่นชายหาดแล้วอยู่นู่นเราเดินมา ลินเดินมาเตะเตะ อะไรครับ มีรูอะไรเนี่ยเนาะมีรูเหมือนรูรูปูไหม น้ำทะเล ลินมาแล้ว นี่เนี่ยปู นี่ไงปู ปลาเห็นปูแล้ว
ปูหอยอยู่
ปู
ปูตาย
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 หยิบมาดูได้ไหม หยิบมาดูได้ไหม
ปูตาย เออ ปูตาย
เนี่ย
หมดแล้วนะ ได้แล้ว
ก็ เปียกไม่เป็นไรมันเดี๋ยวมันก็แห้ง ระวังรองเท้าหายอย่างเดียว เก๋ไม่เป็นไรมาทะเลต้องมาเปลี่ยนแล้วอาลีนมานี่ ไหนแม่ ไหนแม่
นอนตรงนู้น
เห็นไหม
แล้ว
อืมเด็กๆวิ่งเล่นกันครับ
เล่นเลยเล่นกัน
พี่ๆเขาเล่นอะไรกัน
เล่นกัน ไม่มีบูนะ บูน
ปูอยู่นู่น
เด็กเล่นกัน เด็กทำอะไรอยู่
แล้วเต็นท์เราอยู่ไหน
ขุดดิน เป็นเราอยู่ตรงนี้ เห็นหมวกไหมแม่ใส่หมวกอยู่นะ จำไว้เสาไฟเราอยู่ตรงเสาไฟ เราอยู่ตรงเสาไฟ
ต้องสอบเจอ
ไปเอาน้องไปด้วย ไปเล่นก่อทรายไหม อ้าวตักใส่ครับเดี๋ยวเราจะทำปราสาทกันเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งนะ ให้มันเต็มก่อนให้มันเต็มก่อน ตักใส่ ตักใส่นะครับ
ทำเลี้ยวขวา
หืม ตักใส่มันเต็มเต็มก่อนนะ แล้วค่อย เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่ง เต็มเต็มก่อนนะอย่างนี้ อ้าวเอาลง กด วาย มันต้องเปียกๆหน่อยเนาะ
เอาบัวเอามามาก็ต้องแยกกันมานั่งกินอย่างเงี้ย
ก็ลงไปนั่งเล่นน้ำละ โอ้ยแพมเพิร์สเปียกปะเนี่ย เอาวิ่ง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  วิ่ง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  เฮ้ย ไหนแมงกะพรุน ใช่แมงกะพรุนไหม
ใช่
อย่าไปจับนะ
ครับ
มีพิษห้ามจับ